กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามากันในวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมา แย่มากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาแล้วนะครับก๊อปคลิปไตเติ้ลปลดหนี้ของผมนะครับเขานะครับก๊อปคลิปปลดหนี้ของผมนะ ก็คือไอช่อง เก้าสิบหก ปลอมนั่นแหละ ที่จากที่ผมขอให้มันโดนแบนไปแล้วเมื่อ เมื่อตอนที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา เอามันถึงที่สุดเลยเพราะมันก๊อปคลิปของโจอี้ไปด้วยนะ คือแย่มากเลยนะ แย่สุดๆนะไอ้สี่ร้อยเจ็ดปลอมเนี่ย แต่ก่อนมันเป็นเก้าสิบหกปลอมนะ มันก๊อปคลิปไตเติ้ลปลด มันก๊อปคลิปไตเติ้ลปลดหนี้ของผมอีกด้วย จะลอง ถ้าผมบอกให้มันลบมันก็จะไม่ลบนะ เดี๋ยวเราส่งเรื่องนี้ไปให้ ไปให้ทางด้านของกลุ่มแฉความจริง จัน จันถึงศุกร์บ่ายสองนะครับ เดี๋ยวเราจะ ชมเชิญชมได้เลยนะครับ แฉความจริงจันถึงศุกร์บ่ายสองนะ แชร์ให้มันดูเลยนะไอ้พวกกลุ่ม แฉความจริงนะ โอเค จบแล้วล่ะ ฝากแฉมันบินบินไปเลยแค่นี้สวัสดี